กลับมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง สามทุ่มกว่าคือเก่านั่นล่ะโอ้ยกระจัดกระจาย <laughs> ของแนวกินกระจัดกระจายพี่น้องเอ้ยอือเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็บ่อยู่พ่อใหญ่ไปไสตัวนี้บ่แม่นออกไปตกปลาบ่ถุงบ่ได้มัดปาก ขับรถซิ่งไปหน่อย <laughs> กระจัดกระจายเบิดพี่น้องเอ้ยอื้อรถก็โหกโคกได้รถนี่ มื้ออื่นหยุดงานก็บ่รู้ว่าสิได้ล้างรถบ่เนาะค่ะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้องอื้อเข้าบ้าน ไปหาแนวกิน หาเฮ็ดแนวกินจ้ะพ่อใหญ่ไปไสตัวนี้เดี๋ยวอีนางโทรหาพ่อใหญ่ก่อนอื้อโอ้ยเสียงน้ำตกบ้านอีนางมาเข้าบ้านเข้าบ้านสามทุ่มกว่าสามทุ่มสิบก็ยังบ่มืดดอก ไฟสลัวสลัวจ้ะพ่อใหญ่ไปไสแต่ว่ามื้อนี้พ่อใหญ่เลาไปหาหมอค่ะ ยังบ่กลับมาหรือว่าไปแวะทางใดตัวนี้ไปเข้าบ้านก่อนพี่น้องตอนแรกว่าสิอาบน้ำเดี๋ยวจั่งอาบกินก่อน กินก่อนแล้วจั่งอาบมื้อนี้จะนอนจักโมงก็ได้มื้ออื่นอ้าวประตูก็บ่ได้ล็อกบัดทีนี้ก็ไปไสวะประตูก็บ่ล็อก มืดอีหลีมืดอีหลอคือมืดแท้น้อสงสัยเลาไปหาหมอแล้วกลับมาแล้วล่ะแก้วกาแฟเราอยู่นี่แล้วไปไปไสวะเดี๋ยวนางโทรหาพ่อใหญ่ก่อนอาบน้ำแล้วแหละพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเฮ็ดกินก่อนก็จั่งอาบน้ำเด้เอาไปเอามาอาบน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวกินอิ่มแล้วมันสิ <coughs> มันสิขี้คร้านน่ะนะได้ต้ม ต้มกระดูกหมูที่เหลือนั่นนะจ๊ะเอามาอุ่นสิตำขนมจีนกิน แล้วก็มีกุ้งหน่อยหนึ่งจะตำขนมจีนกินดีกว่าฮะ ร่วนกุ้งก่อนจักหน่อยพ่อใหญ่กลับมาละเราไปซื้ออัน เครื่องทำความร้อนมาอีกแล้วพี่น้องซื้อซื้อซื้อดุซื้อดีซื้อดีซื้อดีจริงๆ ซื้อดะซื้อได้ ปานนั้นก็บอกให้เราประหยัดเด้ อันแสงไฟมันสะท้อนจักหน่อยนึงเด้อ อีนางอาบน้ำสระผมแล้ว สำบายสำบายหัว มาตำส้มกัน ตำใส่หยังเนาะตำใส่แครอทบ่ฮะ ไส้กรอกเสียยัง ปกติพวกเนื้อหมูไก่ไส้กงไส้กรอกอิหยังนี่สิแช่ฟรีซเอาไว้พอพอเวลา พอเวลาสิกินก็ เอามาใส่ไมโครเวฟจ้ะ แต่ว่าอันนี้ไส้กรอกเอาอยู่ไอ้อยู่ในตู้เย็นธรรมดานี่ โดนแล้วแต่ก็บ่เสียดอกพี่น้อง กินกินให้มันเบิด ทิ่มมันก็เสียดายเออเอาไว้เอาตั้งกล้องไว้ฟังนั่นนี่ แสงมันสะท้อน โอ้ย อัน โอ้ยเสียดายขนมจีนพี่น้องเสีย กินได้น้อยนึงขนมจีนเสียดายไหมบ่ได้เอาแช่ตู้เย็น บ่ได้เอาขนมจีนแช่ตู้เย็นเสียดายเสียดาย บรรเลงตำก่อนนะ ใส่พริก บ่ต้องใส่พริกหลายดอกย่าน <laughs> ย่านแสบท้อง ย่านเผ็ด แต่ก็บ่เผ็ดก็บ่แซ่บอีกล่ะพี่น้องเอ้ย ร้อยเอาพริกแห้งมาใส่หน่อยหนึ่ง กินส้มตำตอนสามทุ่มครึ่ง เออเออกระเด็น กระเด็นใส่หน้าเจ้าของ น้ำมันกระเด็นใส่ กินส้มตำตอนสามทุ่มครึ่ง กินมันโลดเนาะ กินบ่ท้องเสียดอก บ่เคยท้องเสียจักเทื่อกินหยังก็ได้ <laughs> คันท้องเสียก็แบบว่าเสียเลย อาหารเป็นพิษเลยคันท้องเสียนะ ย่างตำส้มตำบ่มีหยังยุ่งยากพี่น้อง น้ำตาล ปลาแดก น้ำปลาแดกน้ำปลาบักนาวจบ บ่ต้องอิหยังมากมาย เดี๋ยวนี้บักนาวแพงอะกินเลมอนไปก่อน บักนาวแพงพี่น้อง บักนาวโลแปดสิบเก้าสิบโคน เลมอนโลสี่สิบกว่าโคนนึง กินอันมันกินอันที่มันถึกๆนี่แหละ นี่จ้ะ แล้วก็เอานี่ของเราใส่ลงไปเลย นี่ ตำ น้ำลายแตกเลยค่ะพี่น้อง ชิมก่อน อืม หวาน ใส่ น่าใส่น้ำตาลหลายติ อืมพอละ บ่ต้องหยังมากมาย ผักเพิกก็บ่มีแก้มดอกเด้อบ่ต้องตามหา อืมกลิ่นหอมห่วยๆ